บ่มบ่มหือเหงื่อตัน อย่าม้วนอย่างเดียวลูก ด้วย อย่าม้วนอย่างเดียวสิลูก ดูสิครับ บอกแล้วเดี๋ยวก็มีตัวกัด เดี๋ยวก็มีตัวกัด แปะหัวครับตัวนี้ ประมาณสามโลนะตัวนี้นะ ปลาจิบแม่หม้อกัดเอ็กเบสนะครับเช้า ร้อย โอเคปลาจิบแม่มอกก็ประมาณสองโลกว่าแน่นอน ก็น้ำมันเริ่มลงประมาณเมตรหนึ่งนะขยับออกจากป่าตอนนี้มันเป็นชายป่าทั้งหมดเลยแต่ว่าด้านในน่าจะยังไม่มีน่าจะไม่มีปลาเลยครับเพราะว่า ปลามันจับฝูงหากินอยู่แถวนี้เลย นะครับตัวนี้จิบมงมงนะครับตีเอ็กเบสเข้าไปไม่เหลือนะครับ เสียงเรียกได้ดีมากเลย อ่ะโอเค แต้มแรกยามเช้าเรามาแล้วครับกับอ่างแม่มอกนะครับ อ่ะโอเคแต้มแรกแม่มอกครับเพิ่งมาปีนี้ครับเรามาส่งท้ายฤดูนะ โอเค อืม สายนี้นะ เซ็ตเซ็ตเซ็ตเดี๋ยวยุงนี่พอดีปึ๊ก ช็อตนี้มันน่ากัดกัดมาตามนี้ตามนี้ตามนี้ สุดท้ายมาปลายเหยื่อนะครับน่าจะได้เหยื่อไปแล้วเลยไม่เอา หรือว่าไม่เห็นเหยื่อประมาณนั้นแหละ เก็บไปก่อนช็อต ไม่กระซุบกระซุบ ใช้ดีใช้ดี โอ้เยอะดีว่า ขายดีแล้วเนี่ย ติดปลาติดปลากัดแล้วออกจากปลากินเลย ตอนแรกก็ติดปลาอยู่นะ น่าจะเป็นกระสูบครับ โอ้โหไซส์เป็นโล กัดกระดีแต่นี่เป็นสีชมพูนะครับ โอ้โหแม่มอกแม่งกัดกระดีนี่ยากนะเนี่ย ไซส์ครับโอ้โหเป็นโลครับ ยก โอ้โหไซส์โลครับ โอเคเติมแรกกับกระสูบกระดีเลยนะโอ้โหปกตินี่กระดีแม่มอกเนี่ยกินยากกินเย็นนะครับ เป็นโลอ้วนๆเลยครับ ตอนนี้ก็กระดีวิ่งนะครับ สิบแปดกรัม สีชมพูนะแล้วก็ เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น อ่าวิบๆเลยนะเนี่ยเป็นฟอยล์นะเป็นฟอยล์ ผมสังเกตว่า กระสูบที่กินยากๆเนี่ยจะกินสีนี้ดีนะสีชมพูแบบนี้ เต็มเลยขึ้นเต็มเลยนะ ขึ้นทั่วไปหมดเลย ใหญ่ๆเลยครับไซส์เป็นโลเป็นโลนั่นเลยครับ โอ้โหกินลูกปลาแต่ที ก็ปลาแล้วมึง โอ้ ไซส์ไหนเนี่ย ไม่ใหญ่มาก โอ้เป็นโลไม่ใหญ่ก็เป็นโลนะวิ่งย้อนนะตัวนี้ ยกนะครับเกือบโลนะฮะตัวนี้ก็ น่าจะหกขีดเจ็ดขีดนะไซส์ดีๆนั่นเลย โอเคมาอีกหนึ่งแต้มกับกระดีวิ่งสีชมพูแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นปั๊มฟอยล์นะมันวิบๆเหมือนลูกปลาดีนะครับโอเคครับ กระสูบไล่ไง ลูกปลาแตก ดังเป๊ะเลย โดด หืม ไฟจับได้สีนี้ เดือดบอกเลย โอ้ไฟ ตีไปจับเลย เอาเรื่องว่าเดือดหืมป่า โอ้แรงแรงไซส์มันใหญ่นะโลกว่าเลยอะ ยกโอ้โหดูไซส์ โลกว่าเลยนะโอ้โหใหญ่ๆเลย สูบไม่ท้อเนี่ยสุดยอดเลยสูบไม่ท้อ สูบแม่มอก <laughs> ผิดหมายสูบแม่มอก โอเคจัดคดีแล้ว โอ้โหโดนเนี่ยไปไหน อืมอืม อยู่ที่เดิมอะไม่ไปไหนแล้ว ก่อช้าๆจับเลย กินแต่สีชมพูอ่ะ รอสีอื่นกินตีไม่กินอ่ะนี่ตีแบบโง่ๆก็จับเลยอ่ะ กัดเลยอ่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย มากับปลาเลยนะงับปลามาด้วย ยก เป็นโลอีกแล้ว โอเคแต้มที่ห้าแล้วมั้งตัวนี้ โอเคครับ ตึกจับ กัด เหลืออยู่มีซ้ำด้วย ขึ้นอยู่สองสามตัวนะพรุ่งนี้ มีซ้ำด้วยครับ เวลาเล่นปลานะก็คือน้องๆที่มือใหม่ๆนะครับ เวลามันเข้าเรือหรือว่ามาใกล้ๆปลามันชอบ จะวิ่งนะครับผมก็เปิดเบรกอ่อนนิดหนึ่งให้ปลามันได้วิ่งนะครับบางทีตะขออ่ะมันเกี่ยวปากนิดเดียวนะครับมันอาจจะหลุดได้หรือฉีกได้นะครับ เป็นพวกกระสูบหรือชะโดก็ใช้วิธีนี้นะครับแต่ถ้าสวะเยอะๆก็ต้องเปิดต้องปิดเบรกสู้ละตอนนี้เราก็เล่นปลาไปเรื่อยๆ บางทีมันติดนิดเดียวนะครับ ทำให้ปากมันฉีกเลยครับเปิดเบรกเยอะนะครับ เนี่ยก็ปล่อยให้มันสายวิ่งเลย ไซส์โลนะครับเนี่ยไซส์โล เป็นกระดีวิ่งนะครับสิบแปดกรัมนะครับ ตัวนี้ผมเกี่ยวรูแรกนะครับเกี่ยวรูหน้าสุดเลยแล้วก็ตีไปมันจะเหยื่อมันจะอยู่พยายามมันจะอยู่ผิวน้ำเป็นหลักเลยนะครับจะเป็นเหมือนพวกลูกปลากระจกที่มันกินครับ ใช้รูแรกนะรูแรกเหยื่อมันจะลอยๆหน่อยครับ action ก็จะเบาหน่อยนะ แต่ยกนะครับยกนี่ ไซโลนะตัวนี้ แต้มที่หกแล้วมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวชอบ ไม่เจอโอ้โหใหญ่เลยเนี่ย โอ้โหดูกันไปดูกันไป ทนทนนะดีได้ใจนะไม่อยู่ คอกเบื่อนี่โคตรเบื่อคอกเลย คอก โดนโดนโดน จับครับ ยกคันน้อย ด้านล่างป่าทั้งนั้น มาแล้ว เรือก็คลายเบรกนิดนึงครับ ติดข้างแน่เลย กด ป่าไซส์ดีนะเป็นโลเป็นโล เกี่ยวนะตัวนี้โฉบ โฉบโฉบโฉบ แรง ยก หนึ่งแต้ม มาเรื่อยๆครับตัวนี้ โอเค กินแล้วมา แล้วแล้ว กินแล้ว สีนี้ก็กินนะครับ ตอนนี้ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นอุปกรณ์เทโพนะครับ สาย พี หนึ่งจุดห้า นะครับเล็กๆเลยนะครับ ตีไกลๆพุ่งๆนะครับ เน้นระยะอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอุปสรรคอะไรมากครับก็สายช็อคก็เป็นสามสิบเหมือนเดิมชุดที่ตีเทโพเครื่องวิพลนะ ชุดเดียวกันนะครับตีกระสูบตีเทโพอะไรเงี้ยครับ เหลืองหัวส้มตัวนี้ก็กินนะเหลืองทั้งตัวเลยตัวนี้ สีนี้ก็เด็ดนะครับเนี่ยสีค่อนข้างจะสว่างนะครับ เหลืองหัวส้มนะครับ โอเค แรงจังว่าจะได้ไปเกี่ยวหลังแล้ว ยกคันก่อน จะเข้าปลา เกี่ยวหลังแน่เลยเนี่ย โฉบนะ ต้องเกี่ยวอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> เยอะเป็นแต่โพเลย เกี่ยวห่างแล้วโอ้โหเกี่ยวห่างจริงด้วย มันจะเข้ามาโฉบนะครับตัวเบ็ดคมจัด ตัวเบ็ดคมจัดปล่อยหวานๆเนี่ยครับเกี่ยวห่างนะ เดี๋ยวไซส์ใหญ่ด้วยนะ โอ้โห นี่ขนาดเกี่ยวห่างกระสูบนะโอ้โหตัวไซส์ใหญ่ขอสวิงครับมันเกี่ยวห่างนะครับยกขึ้นไม่ได้แน่ กดลงอย่างเดียวครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ด้วยนะ ใจดีด้วยค่อยๆนะ โกหลุดมันจะหลุดโอ้ยนิดเดียว เสียวนิดเดียว เรียบร้อยโอ้โหหลุดพอดี เนี่ยโอ้โหใช้วิชามารนะค่อยๆเบ็ดหวานๆเลยเบ็ดหวานๆมาก โอ้โหดูไซส์ ไซส์โลอีกแล้ว กระสูบแม่มอกนะเดี๋ยวกัดสีเหลืองนะครับ หัวส้มนะ ตัวนี้เหลืองส้มนะ มีแต้มดำตรงตานะครับตัวนี้ นะครับ สีนี้ก็กัดดีนะ อ่ะโอเคเป็นหนึ่งแต้มครับ กระสูบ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 ไปยังไปยังไปยัง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหโคตรเร็ว มาปักจนได้ปักจนได้ย้ำย้ำ ที่มันขึ้นนะครับย้ำซ้ายย้ำขวา ตอนนี้ก็ เข้ามา ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะ บ่ายสามกว่าบ่ายสี่โมงนะครับ ก็กลับมาย้ำอีกทีกับหลุมนี้นะหลุมเดิม โอเค โอ้ตัวนี้ตัวเล็กนะโอเคอีกหนึ่งแต้มครับเป็นฟอยล์นะครับ สีเหลืองหัวแดงนะตัวนี้ เป็นฟอยล์วิบเหมือนกันนะโอเคตัวนี้มันเล็กนะผมปล่อยเลย น่าจะเป็นกระสูบนะ ตีคอกอยู่ น่าจะเป็นกระสูบกินนะ คอกเขียว น่าจะแม่มันนะไม่ใช่กระสูบละตัวเล็กนิดเดียวครับ งัดมาแบบงัดมาเลยอะ โอ้โหนึกว่ากระสูบ น่าประมาณข้อแขนครับ ไม่ข้อ ลองไล่ตีปลาเจ็บ โอ้ มา ตัดสายไฟไม่เสี่ยงนะ ไปแล้วยังโหตัวนี้ เฮ้ย มาจากไหน มาจากไหน โอ้โหแรง มันปลาไซส์ด้วยเลยเนี่ย มันปลาไซส์ด้วยสิเนี่ย โอ้โห มาจากไหน ก็ไปเรื่อยๆครับปลาปลา ทะลุมัน เนี่ย เรียบร้อยโอ้โห กอเล่นๆกอเรื่อยๆครับกำลังไล่ดูปลาจิบไปเรื่อยๆมันตีจิบได้เรื่อยๆปลามีปลานะ กอเล่นๆนะครับโอ้โห กัดแบบอลังการเลยตอนนี้ ปลาจอนแน่นอน วันนี้ก็ยามเย็นนะครับแล้วก็ไล่ ตีปลาจิบเมื่อเช้าก็กัดเราไปตวงเราได้ไปตวงแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงเย็นเพราะเราไปเล่นกระสูบก่อนแล้วก็ลม ลมมาเย็นก็ยังลมอยู่นั่นเนี่ยยังลมอยู่เราก็มาอยู่ฝั่งที่ลมเบาๆมาไล่ดูปลาจิบตีปลาจอนไปเรื่อยครับ ดูไซส์ ตัวนี้น่าจะมี หกถึงเจ็ดโลนะครับ ดูสีสิครับ สียังม่วงๆอยู่เลยนะ โอเคยามเย็นครับเดี๋ยวก็ตีต่อนะ อากาศเริ่มจะหมดเวลาแล้วตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วโอเคครับ